Tassa bhagavato น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
Taṃ kho pana
bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato.
กิตติศัพท์
อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ได้ฟุ้ง
ไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā
เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho
เป็นผู้ตรัส
รู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno
เป็นผู้ถึง
พร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato
เป็นผู้
ไปแล้วด้วยดี Lokavidū
เป็นผู้รู้โลก
อย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi
เป็นผู้
สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้
อย่างไม่มี
ใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ
เป็นครูผู้สอน
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti
เป็นผู้มีความ
จำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se.
Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto.
พระพุทธเจ้า
ประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto.
มีพระองค์
อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro.
พระองค์ใด
ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน
Vandāmahaṃ
Tamahanaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์
ผู้ไม่มี
กิเลสพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า
Buddho
yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ.
พระพุทธเจ้า
พระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย
Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ
Vandāmi taṃ sirenahaṃ.
ข้าพเจ้า
ไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึก
องค์ที่หนึ่ง
ด้วยเศียรเกล้า Buddhassāhasmi dāso va.
Buddho me
sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me.
พระพุทธเจ้า
เป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และทรงไว้
ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi
sarīrañjīvitañcidaṃ.
ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้
พระ
พุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi Tasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ.
Buddho me saraṇaṃ
varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระพุทธเจ้า
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena
vaḍḍheyyaṃ
satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha.
ข้าพเจ้า
ผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me
māhesuṃ
tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Yena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป โอ้ ทำทีแล้วเด้อ เครื่องเสียง เริ่ม เครื่องเสียงเริ่มอีกแล้ววะ
ไฟมัน ไฟมีปัญหา
Svākkhāto.